Gold spot ยังทำ all time high ต่อเนื่องก่อนจะปิดตลาดในแดนลบครั้งแรกในรอบสัปดาห์ แต่แนวโน้มขาขึ้นยังแข็งแกร่ง สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ วันนี้ศุกร์ที่ 21 มีนาคมแล้วนะครับ GoldAround แล้วก็ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ในช่วงนี้ราคาทองคำยังคงปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับ แม้ว่าจะมีการพักตัวลงมาให้เห็นบ้างนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นการพักตัวเพื่อจะไปต่อนะครับ เพราะว่าแนวโน้มขาขึ้นยังคงแข็งแกร่งมากเลยนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทย ที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัดเรามาเริ่มจากราคาทองคำ gold spot ก่อนเลยครับ ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานนี้ในช่วงต้นทำ all time high ที่ 3,057 ดอลลาร์ ก่อนจะมาปิดตลาดในแดนลบนะครับ ลดลงไป 4 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นการปิดตลาดในแดนลบในครั้งแรกในรอบกว่าสัปดาห์เลยนะครับ โดยราคา gold spot ได้รับแรงกดดันหลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดีกว่าที่คาดนะครับ ทั้งจำนวนผู้ขอยื่นสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนีภาคการผลิตจากเฟดฟิลาเดลเฟีย แต่ว่าการปรับลดลงก็อยู่ในกรอบจำกัดนะครับ หลัง bond yield 10 ปีก็ร่วงลงหลุดระดับ 4.3% นะครับ แล้วก็การอ่อนค่าของเงินดอลลาร์นะครับท่ามกลางการคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีนี้นะครับ หลังประธานาธิบดีทรัมป์ชี้ว่าเฟดควรจะปรับลดดอกเบี้ยได้แล้วนะครับ ขณะที่ความตึงเครียดในตะวันออกกลางเองข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกลุ่มฮามาสก็ได้ล่มสลายลงแล้วนะครับ ก็เป็นแรงกระตุ้นแรงซื้อทองคำในสถานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มเติมนะครับเรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศ YLG มองว่าแม้ว่าราคา gold spot จะพักตัวแต่ก็ไม่หลุด 3,023 ดอลลาร์นะครับทำให้เกิดการดีดตัวระยะสั้น วันนี้หากยืน 3,025 ดอลลาร์ได้ยังเป็นการรักษาโมเมนตัมขาขึ้นระยะสั้นได้นะครับโดยมีแนวต้านสำคัญที่ 3,057 และก็ 3,070 ดอลลาร์ หากหลุด 3,025 มีแนวโน้มเข้าสู่การพักตัวนะครับ แต่ก็จะเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับ และจะไม่หลุด 2,930 ดอลลาร์นะครับ โดยมีรับแถว 3,012 ถึง 2,988 ดอลลาร์กลยุทธ์การลงทุนหลังจากวันนี้แนะนำให้เสี่ยงซื้อนะครับ ก็วันนี้ก็แนะนำให้แบ่งขายทำกำไรนะครับ หากราคาไม่ผ่าน 3,047 ถึง 3,057 ดอลลาร์ หากผ่าน 3,057 ดอลลาร์ได้ ให้ชะลอไปขายที่แนวต้านถัดไปนะครับ แล้วก็รอเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งหากราคาย่อตัวไม่หลุด 3,025 ดอลลาร์นะครับ แต่หากหลุด 3,025 ดอลลาร์ ให้ไปซื้อที่แนวรับ 3,012 ถึง 2,988 ดอลลาร์ ตัดขาดทุนหากราคาหลุด 2,988 ดอลลาร์นะครับ ขณะที่ออสซิลิสได้ให้จับตาพัฒนาการของสงครามการค้าของสหรัฐนะครับ โดยเฉพาะการเริ่มต้นการใช้มาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้กับทุกประเทศที่เก็บภาษีสินค้าของสหรัฐนะครับ โดยจะเริ่มแต่วันที่ 2 เมษายนเป็นต้นไปนะครับ รวมถึงให้จับตาพัฒนาการของสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ หลังจากที่ยูเครนใช้โดรนโจมตีฐานทัพสำคัญของรัสเซียนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์นะครับ ส่วนความขัดแย้งที่ฉนวนกาซาล่าสุดฮามาสเองก็ได้ยิงจรวดตอบโต้กลุ่มเทลอาวีฟนะครับ เพื่อตอบโต้ การที่อิสราเอลโจมตีฉนวนอากาซานะครับด้านมาบีทรัมป์เองก็ขู่เดินหน้าจะโจมตีกลุ่มฮูตีนะครับจนกว่าจะยอมยุติการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงนะครับและก็เตือนว่าอิหร่านจะต้องรับผิดชอบต่อการโจมตีใดในอนาคตที่เกิดขึ้นจากกลุ่มฮูตีด้วยนะครับทางนี้ออสซิสให้รับราคา gold spot ที่ 3,040 3,020 แล้วก็ 3,000 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3,055 3,070 แล้วก็ 3,100 ดอลลาร์ด้านอินเตอร์โกลด์บอกว่าในทางเทคนิคแนวโน้มขาขึ้นยังคงแข็งแกร่งนะครับหากราคาย่อตัวไม่หลุด 3,020 ดอลลาร์ยังสามารถตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับโดยให้แนวรับที่ 3,000 ดอลลาร์หรือว่า 48,200 บาทนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3,100 ดอลลาร์หรือว่า 49,200 บาทนะครับปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้รับรายวันที่ 2,981 แล้วก็ 3,000 ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3,046 แล้วก็ 3,082 ดอลลาร์ไปดูราคาทองคำไทยครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นไปอีก150 บาทนะครับก่อนอีก1ชั่วโมงถัดมาจะปรับลดลงไป50 บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 และเวลา 10.00 น.อยู่ที่ 48,550 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 48,450 บาทขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ 49,350 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 47,572 บาท 8 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 33.83 บาทต่อดอลลาร์โดยผู้เซ็งเฮมงระบุว่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าเล็กน้อยนะครับหนุนราคาทองคำแท่งให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นแม้ว่าราคาในทองคำของโลกจะย่อตัวลงเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงนะครับคาดว่าแนวโน้มของราคาทองคำแท่งยังคงมีทิศทางเคลื่อนไหวแบบ sideway up นะครับหากมีการซื้อทองคำเอาไว้แล้วก็ยังคงแนะนำให้เป็น Let Profit Run นะครับโดยให้แนวต้านที่ 48,700 แล้วก็ 48,850 บาทนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 48,400 แล้วก็ 48,300 บาทนี่คือข้อมูลที่ GoldAround สรุปมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางนักวิเคราะห์หรือว่าผู้บริหารของบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับมาดูกันว่าหลังจากที่ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานมีสัญญาณพักตัวเล็กๆนะครับจะเป็นการพักตัวอีกชุดหนึ่งหรือเปล่านะครับหรือจะพักตัวเพื่อขึ้นไปต่อนะครับเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ